สวัสดีครับสมาชิก Pvcgas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจเก้าสิบ Pvcgas นะครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้นะครับตามคำเรียกร้องนะครับเอาสั้นๆแล้วกันนะครับเพื่อนสมาชิกครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกอยากให้ผมนะครับ อัดแก๊ส ทิ้งไว้นะครับดูว่ามันจะนานเท่าไหร่แล้วก็จะยิงติดหรือเปล่านะครับเพื่อนสมาชิกครับวันนี้ผมจะเอาตัวเจ้าตัวบูพับนะครับเพื่อนสมาชิกครับ ผมจะ มาใส่ลูกแล้วก็อัดแก๊สทิ้งไว้นะครับนะ ผมจะ ทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมงก็พอนะครับเพื่อนสมาชิกครับเพราะถ้าเป็นไปได้ก็คืออ่า เราอัดแก๊สเราจะถ้าเกิดว่าเราไปยิงเป้าเราและจริงๆเพื่อนสมาชิกครับอัดแก๊สทิ้งไว้มันก็มันคงจะไม่ คงจะไม่นานแหละครับเพื่อนสมาชิกครับแต่ส่วนมากก็แก้ อัดเติมแก๊สแล้วก็ยิงเลยนะครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเพื่อนสมาชิกต้องการอยากจะรู้ว่ามันเก็บ ฉีดเอาไว้นานๆนะครับแล้วก็เอามายิงมันจะยิงติดหรือเปล่านะครับวันนี้ผมจะเอาง่ายๆนิดเดียวพอนะครับสั้นๆนะครับผมจะ ป้อนลูกนะครับแล้วก็ป้อนแก๊สแล้วก็ทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนสมาชิกครับตอนนี้ผมให้ดูนาฬิกาก่อนนะครับ นาฬิกาสักครู่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่นาฬิกา ห้าสิบหกนาทีนะครับเพื่อนสมาชิกครับสิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีทีว่าบ่ายสามนะครับเดี๋ยวผมจะอัดแก๊สแล้วก็อัด อัดแก๊สป้อนลูกอัดแก๊สแล้วก็ ฉีดไว้สามครั้งนะครับแล้วก็ผมทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวอ่าสี่โมงเย็นนะครับเดี๋ยวมาผมจะมายิงดูว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่หมกเม็ดนะครับเพื่อนสมาชิกครับเอาตามความเป็นจริงแล้วกันนะครับติดก็ติดไม่ติดก็ไม่ติดนะครับเอาตามความเป็นจริงแล้วกันนะครับอัดแก๊สทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับนะถ้าตามหลักจริงๆเราไปใช้งานจริงๆครับมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะอัดคัดอัดแก๊สทิ้งไว้ระยะนานๆนะครับเพื่อนสมาชิกครับนะก็อย่างนี้ก็คือ ใส่ลูกป้อนลูกป้อนแก๊สแล้วก็ยิงเลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับแต่ว่าเพื่อนสมาชิกขอมานะครับนะผมเลยเอาสักหนึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับเพื่อนสมาชิกครับถ้ามีเวลาเยอะต่อไปนะครับนะ เดี๋ยวผมจะทำทิ้งไว้สักวันแล้วกันนะครับนะส่วนกระบอกนี้คงจะทิ้งทั้งวันไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องแพ็คพัสดุ ลงให้ ที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับนะก็ อีสานตอนบนนะครับนะอันนี้จะส่งให้ก็ประมาณพรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้เลยมาตามอีกสักคลิปก่อนจะแพ็คลงกล่องนะครับนะก็ ใส่ลูกก่อนนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ห้าทับสิบหกนะครับ แล้วก็เติมแก๊ส เติมแก๊สสามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สามครั้งนะครับเติมแก๊สแล้วก็ปิดวาล์วนะครับ ครับแล้วก็ทิ้งไว้นะครับนะหนึ่งชั่วโมงมาเจอครับ อ่าครับสมาชิกครับตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นแล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับอ่า หนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับอ่าผมอัดแก๊สอัดลูกไว้แล้วนะครับอ่าก็ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับอ่า Pvcgas ผมจะตั้งนอนตรงนี้นะครับอ่า ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วมาดูผลกันว่าจะยิงติดหรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวสักครู่ผมจะเอาไปไว้ที่ระเบียงนะครับอ่าไปทดสอบที่ระเบียงแล้วกันนะครับ ครับมาดูเลยนะครับว่ามันจะยิงติดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆสมาชิกครับที่ผมตั้งไว้ หนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับดูว่าจะยิงติดหรือเปล่าครับ ยิงติดครับเพื่อนๆสมาชิกครับหนึ่งชั่วโมงนะครับยิงติดนะครับ สักครู่นะครับ ครับสมาชิกครับอ่าก็เป็นไงบ้างครับอ่าที่ผมตั้งไว้ หนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนั้นบ่ายสามนะครับตอนนี้ก็บ่ายสี่หนึ่งชั่วโมงพอดีผมไม่ดูนาฬิกาแล้วนะครับ ผมใส่ลูกไว้นะครับแล้วก็ป้อนแก๊สไว้สามครั้งนะครับแล้วก็ผมก็ตั้งไว้นะครับ ก็ ครบหนึ่งชั่วโมงก็เมื่อกี้ผมก็ไปเทสให้ดูแล้วนะครับไม่หมกเม็ดนะครับไม่โกหกนะครับนะครับผมทำรีวิวผมไม่โกหกเพื่อนๆสมาชิกนะครับเพื่อวันนี้ก็ ทำให้เป็นข้อสงสัยที่สมาชิกว่าเออ อัดแก๊สตั้งไว้นานๆจะยิงได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเป็นปกติจริงๆนะครับ อ่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับเพื่อนๆสมาชิกที่ว่าเราจะอัดแก๊สและทิ้งไว้เป็นคืนนะครับแต่ถึงจะเอามายิงครับอย่างดีก็คือว่าเวลาเราจะใช้งานนะครับแค่ออกล่าเห็นเป้าหมายพวกนี้ก็คือฉีดแก๊สแล้วก็ยิงเลยนะครับก็ไม่ค่อยมีใครที่ว่าจะอัดแก๊สทิ้งไว้เป็นคืนนะครับแล้วเอามาเอาเอาออกมาล่าออกมายิงนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ส่วนมากจะอัดแล้วยิงเลยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆสมาชิกขอมานะครับว่าเออตั้งไว้นะครับนานๆมันจะยิงติดหรือเปล่าวันนี้วันนี้ผมตั้งไว้ที่ระยะหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ยิงติดปกติเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาอีกครับผมจะตั้งไว้เป็นวันนะครับแล้วก็ก็มาดูแล้วกันนะครับแต่ว่าตัวนี้คงจะตั้งเป็นวันไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแพ็คลงกล่องนะครับก็ ต้องรีบส่งให้ต้องแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับแต่ผมก็จะส่งแล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสมาชิกท่านใดที่ดูคลิปผมแล้ว นะครับถ้าชอบใจตัวนี้นะครับเจ้าตัวบูพับนะครับก็ขอสิบไลค์แล้วกันนะครับท่านใดที่ไม่ดูดูคลิปของผมแล้วที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับนะเวลาผมทำคลิปวิดีโอนะครับคลิปมันก็จะเด้งขึ้นโดยอัตโนมัติท่านไม่ต้องไป ไปเลื่อนหานะครับเพื่อนๆสมาชิกครับแล้วก็ ท่านจะไม่พลาดฉลองครบ ห้าหมื่น วิวนะครับตอนนี้ สี่หมื่น สี่หมื่นสี่ แล้วครับเหลืออีกประมาณ ห้าพัน กว่า ห้าพัน กว่าวิวนะครับ หกพัน วิวนะครับก็จะครบ ห้าหมื่น วิวนะครับนะผมจะฉลองให้เพื่อนๆสมาชิกร่วมตอบคำถามแล้วก็ชิงรางวัลหนึ่งกระบอกหนึ่งเซตส่งถึงบ้านนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอาตัวแมกนีโตนะครับนะผมจะเอามาแกะให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับนะตัวที่เป็นงบน้อยนะครับนะตอนนี้วันนี้ผมส่งไป จังหวัดชัยภูมินะครับผมส่งไปสองชิ้นแล้วนะครับตอนนี้สมาชิกก็ทักมาอีกก็พรุ่งนี้ก็จะเริ่มทยอยส่งเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ ใช้ดีอยู่แล้วนะครับดูตัวนี้แล้วกันนะครับ ที่ผมใช้นะครับก็คือแมกนีโตตัวนี้ครับแรงที่เท่ากับ Lucky Flame นะครับแต่ราคาถูกครึ่งต่อครึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูข้างในว่ามันเป็นยังไงเหมือนกับ Lucky Flame คล้ายๆ Lucky Flame หรือเปล่า เหมือนหรือไม่เหมือนได้เจอกันคลิปหน้าครับผมเพื่อนๆสมาชิกครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ